ใครสุญูดก่อน ให้ภรรยาสุญูดต่อสามีก่อน นี่คือความศรัทธาของสามี ศาสนาเปรียบเทียบอย่างนั้น แต่วันนี้อัลลอฮ์ไม่ได้ให้คนมาสุญูดกัน ถือว่าตกศาสนา เป็นบาปใหญ่ จะมาก้มสุญูด จะมาก้มกราบ อะไรนี้ไม่ได้ อิสลามห้ามกับบทบัญญัติเหล่านี้ ใช่ไหม พอเราเรียนศึกษามา พอศึกษาอิสลามสอนอย่างไร ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ ยกมือสวัสดีได้ไหม ได้ครับ สวัสดีครับ แสดงความเคารพเคารพแต่กราบไม่ได้ เราก็มักจะเอาคำว่ากราบกับไหว้มาอยู่ด้วยกัน เป็นคำ แต่ในการกราบนี่ศาสนาห้าม จะกราบได้เพียงเฉพาะหนึ่งเดียวคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กราบในสุญูด ขณะที่หน้าผากถึงเท้าถึงพื้น ใช่ไหม อันนั้นอย่างเดียว แต่จะไปกราบไหว้พระผู้หลักผู้ใหญ่ เหมือนเราสมัยก่อนที่เขาทำทำกันมาคนปู่ย่าตายาย ตอนนั้นศาสนายังไม่เจริญพอ ยังไม่ได้มีใครประกาศ ยังไม่มีใครดู บทบัญญัติพันสี่ร้อยสิบกว่าปี สี่สิบกว่าปีทุกวันนี้ มันก็อยู่ปรากฏอยู่นะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกคนมีพระเจ้า มีพระเจ้า แล้วก็เมื่อเรามอบความหวังทุกอย่างในสิ่งในตัวของเรา เมื่อกี้พูดแล้วว่าชีวิต อัลลอฮ์ให้กับเรามา พระเจ้าให้กับเรามา ให้เรามาดูแล วันนี้เราดูแลตัวเราเอง และดูแลครอบครัว และดูแลคนที่อยู่ใต้การปกครองของเรา แม้แต่คนนั้นจะเป็นทายาทเราลูกหลานเหลนโหลนอะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องเอาความรู้ไปบอกเขา อย่าเอาแต่ความไม่ดีมา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นลักษณะคุณสมบัติประการสำคัญยิ่งของผู้นำของครอบครัวนะ เพราะเขาเป็นผู้พาของเรา วันนี้เราชี้ทางเขาไม่ถูกต้อง วันนี้เราเขาละหมาด อิสลามสอนอะไรก็ต้องละหมาด เราละหมาดเขาก็ละหมาด มีโอกาสก็นำเขาละหมาด เราเป็นอีหม่าม เป็นมะมุมอยู่ข้างหน้า เขาอยู่ข้างหลังตามเรา ทำอย่างนั้นชีวิตครอบครัวจะน่ารัก แล้วก็มีความสุข เอาละผมก็บอกไว้แค่นี้นะ รับผิดชอบไลล่าให้ดี แล้วก็ดูแลความรัก ให้ความรับผิดชอบกับเขาตลอดกาล ชีวิตครอบครัวต้องมีความลำบาก แต่ความลำบากในความลำบากนั้น เมื่อปลายอุโมงค์นั้นย่อมมีความสุขอยู่ ใช่ไหม เราก็ต้องอาศัยความสุขคือความอดทนของเรา ต้องพาครอบครัวของเราไปให้ตลอดรอดฝั่ง อย่าไปเอาแบบตัวใครตัวมันไม่ได้ ครับนะ ก็ขอฝากเอาไว้ว่าบทบัญญัตินำชีวิตเนี่ยเอาไว้อยู่สามประการ หนึ่ง เราเป็นมุสลิม เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นเจ้าบ่าว ทำหน้าที่ต่อไปในอนาคต ขอฝากฝังสามประการ ขอฝากเอาไว้ หลักที่หนึ่งคือหลักศรัทธา หลักศรัทธาคือหลักอีมาน หลักเชื่อมั่น เราเป็นมุสลิมใช่ไหม ดูจากอีมาน อีมานคือการศรัทธาต่อพระเจ้า ห้ามประกอบการชิริก ภาคีต่ออัลลอฮ์อะไรใดๆไม่ได้ ต้องดู ใช่ไหม อะไรคือประเพณีค่านิยมวัฒนธรรม นั่นคือศาสนา ต้องเอาไว้ อย่าเอาศาสนาไปปนกับวัฒนธรรม ศิลป์อะไรอะไร บางทีมัน มัน มันแหวกแนวออกไป ค่านิยมมันต่างกันทุกวันนี้ ใช่ไหม ความเจริญมันต่างกัน แต่ว่าศาสนาจะ เราอยู่อย่างเดิม อยู่อย่างเดิมวันหนึ่งละหมาดห้าเวลาก็ต้องครบห้าเวลา หลักที่หนึ่งสำคัญนะ เชื่อสิ่งใดๆอย่างวันนี้ที่ผมยกตัวอย่างครั้งแรกว่าที่เราแต่งงานกับ ไนล่าเนี่ยได้ด้วยการบันดาลบันดาลของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตักดีรให้เราได้เจอ ไม่ใช่ความสามารถของเราหรือความเก่งกาจในตัวเองไม่ใช่มนุษย์เราถ้ามีความอีหม่านต่ออัลลอฮ์แล้วจะนึกทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันไม่ใช่เกิดเพราะเราเลยความสวยความงามไม่อยู่ที่เราความร่ำรวยความยากจนไม่อยู่ที่เราอยู่ที่อัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะให้ร่ำรวยยังไงแป๊บเดียว ถ้าเรามีอีหม่านปฏิบัติความดีต่ออัลลอฮ์เราจะจนจนแต่เราจนแบบสบายใจ ไอ้ความรวยก็มีจนวัดหรอกไอ้ความจนบางทีเราบอกคนจนเขาบอกเขารวยแล้ว ก็มีฉะนั้นอยู่ที่ใจศาสนาบำรุงหัวใจ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นสิ่งหนึ่งที่กล่าวมานี้คือฝากเอาไว้หลักที่สองประการที่สองคือหลักปฏิบัติ หนึ่งหลักคุณธรรมสองหลักปฏิบัติปฏิบัติก็คืออิสลามสอนอะไรทำอย่างนั้นอันนี้รู้ และที่สามคือหลักคุณธรรม หลักศรัทธาหลักปฏิบัติหลักคุณธรรมอิสลามมีสามหลักแค่นี้เอง แต่ขอให้เราให้เดินให้ตรงได้มาก คุณธรรมก็เกิดขึ้นพอเรา ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาหลักอีหม่านมีหลักศรัทธาและหลักปฏิบัติอย่างครบถ้วนอะไรจะเกิดเกิดอะไรเกิดคุณธรรม วิทยาศาสตร์คุณธรรมเกิดขึ้นมีความหัวใจเบิกบานอยู่กับอัลลอฮ์ สิ่งเหล่านี้ในข้อ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก่อนอื่นต้องขอชุกรขอขอบคุณต่อพระคุณเจ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ให้คู่บ่าวสาวทั้งสองนี้ได้มาพบกัน และก็เป็นโอกาสดีครับที่ทางเจ้าสาว
ไลล่า
ที่ทางเจ้าสาวไนล่านะครับได้มาเป็นมุสลิมะที่ศรัทธาในศาสนาอิสลาม เพราะว่าอิสลามในการที่จะทำการนิกะห์กันนั้นทั้งคู่ทั้งคู่บ่าวสาวจะต้องเป็น มุสลิมและก็มุสลิมะถึงจะ ถูกต้องตามหลักการของศาสนา ในขณะนี้ก็ทางไลล่าก็ได้เข้ามารับในอิสลาม และก็จะ เป็นมุสลิมะที่จะปฏิบัติตัวตามแบบอย่างที่ดี ขึ้นอยู่กับสามีแล้วครับตอนนี้ หลังจากนี้หน้าที่ต่อจากนี้ไปสามีต้องรับผิดชอบในหน้าที่การเป็นมุสลิม จะทำอย่างไรที่จะให้ไลล่าเนี่ยสามารถเรียนรู้เข้าใจในการทำการละหมาด ในการทำการถือศีลอด ในการ ต้องไม่ทำในสิ่งที่ศาสนาห้าม และก็ไม่ทิ้งในสิ่งที่ศาสนาใช้ให้เราทำ เป็นหน้าที่ของ เจ้าบ่าวเท่านั้นตอนนี้ต้องรับหน้าที่ เพราะฉะนั้นไลล่าก็จะต้องเป็นผู้ตามในเรื่องของการทำอิบาดะห์ การทำสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอบคุณทางผู้ปกครองที่ อนุญาตให้ลูกสาวของท่านมารับนับถือศาสนาอิสลาม ถือว่าเป็นโอกาสดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านได้ตักเดรได้ฮิดาย และดลใจให้ไนล่าได้เข้ามาเป็นมุสลิมในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ในนามของ มัสยิดอิคลาสยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับถ้าหากว่าถึงขั้นที่ในไนล่าเนี่ยมาเป็นมุสลิมแล้ว แต่ก็ตามผู้ปกครองก็สามารถที่จะ จุนเจือกันอยู่ได้นะครับ คุยกันได้อะไรกันได้ อยู่ใน ลักษณะของ ลูกหลานกันอยู่ในตลอดไปนะครับ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะนับถือกันคนละศาสนาก็ตาม ถือว่าเป็นสิ่งซึ่งที่ทำให้ มีความสบายอกสบายใจของทั้งสองครอบครัวทั้งครอบครัวของเจ้าบ่าวและครอบครัวของเจ้าสาวนะครับ ผมในฐานะที่เป็นอิหม่ามมัสยิดเหมือนกับเจ้าอาวาสนะครับ ก็ยินดีด้วยกับการที่ทั้งคู่ทั้งไนล่าและก็ทั้ง รอชิดีนะครับ ได้ทำการนิกะห์เป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามหลักการของศาสนา อันนี้อิสลามห้าม อยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกันก่อนที่จะทำการนิกะห์ก่อนที่จะทำการพิธีสมรสให้ถูกต้องตามหลักการของศาสนา ไม่มีการลองก่อนแล้วก็มาดำเนินการอันนั้นไม่ใช่หลักการของศาสนา นั่นอาจจะเป็นหลักการของทั่วๆไปอะไรก็แล้วแต่แต่อิสลามถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราจะต้องทำการ มีการยินยอมจาก บิดามารดาของเจ้าสาว زوج ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوج ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوج ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. รอชิดีข้าพเจ้าทำการนิกะห์ไนล่าให้เป็นภรรยาของท่านด้วยมาฮัรที่ได้ตกลงกันไว้
ข้าพเจ้ารอซิดี รับนิกะฮ์ไนล่าเป็นภรรยาด้วยมะฮัรที่ได้ตกลงกันไว้ครับ
อัลฟาติฮะห์ อะอูซุบิลลาฮิ